อาจารย์ตายยัง
ฮะ
อาจารย์พี่ตายยัง
อาจารย์ผมเหรอ ยังอยู่ดิ อยู่ในคลิปอะ
มันได้สนุก ฮะ
อยู่ในคลิปอะ
อาจารย์ไหนวะ
รู้จักหรือเปล่า
อ๋ออาจารย์ตายเหรอ
ฮอบางมะแก้ว
อ๋อ โอ้โหมือซ้ายถึงแล้วเว้ยคิวหลุดเลย
รู้จักป่ะฮอบางมะแก้ว
รู้ใส่แว่น แล้วก็
ไม่ใส่ไหนที่ไหนล่ะ
สายอ๋อ
รู้จักป่ะฮอบางมะแก้ว
ไอ้ที่มีตาราง
ผมดูจากนั่นแหละ
ตารางมั่วซั่วเลย
อุ้ย ผมดูจากนั่นแหละ ตารางนั่นแหละ
พี่ก็เชื่อเขาเหรอ
อ้าว ไม่มีดวงวันนี้
ตารางมันมั่วซั่วนะ
คุณ
ตารางมันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ แล้วทำไงวะเนี่ยโลกเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้
ฮะ
คุณทำอะไรผมไม่ได้ ลูกนี้ คุณสู้มาก็ตายอย่างเดียว มันไม่มีรูมีที่ไหนอ่ะ มันผ่านไม่ได้ อ่ะคุณยังลันลัน เห็นป่ะ
ได้สิ ผมไม่เชื่อคู่ต่อสู้
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยวอะไรเลย นั่งดูอยู่ตรงเนี้ย
หลอกผมอีกแล้ว หลอกคู่ต่อสู้อ้าว
เออ
ทีนี้เสือกไม่ลงไอ้ชาติ
เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อย ค่อยๆ
โอ้โหไม่งั้นโดนอีก ถ้าชมพูลงนี่มีสองชุด โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห ขาวปิ๊งขนาดนี้เลยเหรอ กินน้ำเงิน
ลูกนี้ลงได้ดำกินน้ำเงินดีกว่า ต้องเลยมาหน่อย อืม เลยมาทางนี้ยากด้วย โอ้โหเลยเกินอีกชิบหาย นึกว่ายังไงก็ไม่ถึง มันเลยมาได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะผม ลงก็ได้ลูกนั้น เกมนี้น่าจะปราบพี่ได้ โอ้โหแรงนิดเดียวจะพอดีคำเลย กินดำมันเสียวอ่ะ น้ำเงินมันชัวร์ที่สุด มันยิงขาวอยู่นี่ มาดีกว่า ลูกนี้ นี่ลงได้น้ำเงินอีกแล้วเหรอ โอ้โห นิดเดียวเองอ่ะ ยิงไปสองสิบสองบวกสามสิบ
นิดเดียวเอง
สิบสามแต้ม เป็นสิบสี่
โอ้โหยึดมาโคตรโก้เลยอ่ะ
สิบสี่ สิบสี่ แปด สิบสี่แปด ลงเป็นเก้า โอ้โห
โอ้โหลูกเนี้ย ผมถึงบอกแม่งเกลียดจริงเลยเฮ้ย
พี่สังเกตว่าเมื่อกี้มันถีบไปทางโน้นเนี่ย
ผมถึงบอกเกลียดมากเลยลูกลูกเนี้ย
โอ้น้ำหนักต้นตีน
แม่งลูกต้องไปยาวนะ โอ้ตายตายตายอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วบอกจะเอาชนะผม
สิบห้า
เกมนี้จบแล้ว
นี่ก็เอาแค่ลงนะเนี่ย จะป้าไปแล้ว
เฮ้ยเบา
ไอ้เหี้ยเอาแค่ลง ถ้าเล่นสิบห้าแดงพี่ก็ต้องแหมะ
ใช่
แหมะได้เปรียบกว่า
ผมจะไปแหมะอะไร ลูกนี้ก็หมดแล้วคุณ
อ๋อเป็นพี่สิบห้าแดงก็สู้ใช่ไหม ไม่ลงก็ขาวไปให้เหลือง
เหมือนแค่อุ้ย โอ้โห
เห็นไหมผมพูดเป๊ะเลยเอาขาวมาให้เหลืองเนี่ย
โอ้ยทำไมมันไม่ลงอะมันน่าลงอ่ะ มันไม่ลงวะ
อื้อหือ อร่อยเลย
โอ้ถ้าเมื่อกี้ถ้าถ้าผมลงนะ อเล็ด
พี่ได้แต้มเดียวใส่แล้วยัง
ถ้าผมลงนี่อเล็ดเลย เฮ้ยไม่ลงละโอ้โหเข้าจมูก
ลูกอย่างนี้ประมาทไม่ได้นะออกไม่ดีเมื่อกี้เกือบหลุดนะ
เมื่อกี้ออกไม่ดีนะน่ะ
ออกไม่ดีเกือบหลุดเลยเนี่ย ตรงนี้เตะน้ำเงินไปเลยขาวโดนนี่โดนน้ำเงินพอดี พอดีเหลี่ยมเลย
ดีเหลี่ยมอีกแล้ว แม่งเอ้ย
กระดอนมาเลย
พอดีเลย ปวดฉี่
ยิงน้ำเงินเลยครับครบไหม
เฮ้ย
อ่ะพี่เกมหนึ่งได้พอดีเลย
ปวดฉี่ไปฉี่ก่อนนะ
อ่าพี่ไปจีบ
อุตส่าห์อั้นไว้
นาทีเกมหนึ่งพอดี